ไปตามตัวเลยครับนี่ ป้องกันยุงได้สองชั่วโมงนะครับ โอ้โหกัดจริงๆจะนั่งจะยืนตรงไหนกัดจริงๆยิ่งตอนนี้หน้าฝนยุงชุกชุมมากเลยครับสวัสดีครับทุกท่านเลขที่ช่องวิถีไทย p.channel นะครับในวันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับมาทำน้ำยาในการไล่ยุงเพราะว่าตอนนี้นะครับยุงชุกชุมมากยิ่งหน้าฝนนะครับยุงลายยุงลายเป็นพาหะในการนำเชื้อโรคมาสู่คนนะครับเดี๋ยววันนี้ทางช่องวิถีไทย p.channel มีแนวทางดีๆครับในการทำน้ำยาไล่ยุงเราทำขึ้นใช้ได้เองราคาประหยัดและใช้ได้นานยุงหายในทันทีเลยครับ ส่วนผสมก็ง่ายๆครับเราจะใช้แค่เพียงสองอย่างอย่างที่หนึ่งคือตะไคร้ถ้าใครมีตะไคร้หอมจะดีมากเลยครับแต่วันนี้ผมมีตะไคร้สำหรับต้มยำนะครับและวันนี้นะครับเราจะมาใช้ตัวช่วยคือแอลกอฮอล์ครับแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ครับใช้เป็นส่วนผสมในการไล่ยุงได้เดี๋ยวตามมาดูวิธีการทำกันเลยครับ โดยเราจะนำตะไคร้ประมาณสี่ต้นมาทุบแบบนี้เลยครับ เสร็จแล้วเรามาซอยให้เป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้เลยครับ แล้วเรานำกอกใส่ขวดพลาสติกเลยครับ เสร็จแล้วเรามาใช้เป็นแอลกอฮอล์นะครับ ส่วนผสมสูตรนี้เราไม่ต้องฟิตมากนะครับเราจะทำเยอะเราก็เพิ่มส่วนผสมลงไปได้เลยครับ แล้วเราก็ปิดฝาขวดนะครับเขย่า เราจะหมักทิ้งไว้ประมาณหนึ่งคืนนะครับเดี๋ยวเราจะกลับมาดูกันครับ เมื่อผ่านไปหนึ่งคืนแล้วเราจะได้น้ำยาสำหรับไล่ยุงนะครับ เราจะต้องนำมากรองกันก่อนนะครับ เราจะกรองเอาแต่น้ำนะครับสำหรับกากของตะไคร้เราจะไม่ใช้นะครับ และวิธีการใช้ล่ะใช้อย่างไรเราจะนำกอกใส่ขวดสเปรย์นะครับ สำหรับน้ำยาไล่ยุงที่เราเหลือแบบนี้แล้วเราควรปิดแบบนี้นะครับ ปิดให้แน่นเลยครับและใช้ต่อได้จนหมดเลยครับไม่มีวันเสียและในการไล่ยุงด้วยน้ำยาสูตรที่เราทำขึ้นใช้เองแบบนี้นะครับเราอย่าฉีดให้เข้าหูเข้าตาเราเด็ดขาดนะครับเพราะว่าจะเกิดอันตรายได้เมื่อเราทำแบบนี้แล้วเพื่อป้องกันยุงนะครับจะเข้ามากัดเรานะครับเราก็ฉีดครับนี่ฉีดไปแบบนี้เลยครับ ฉีดให้ทั่วตัวของเราเลยครับนี่จะออกอาอาการเย็นๆนะครับเพราะว่าฤทธิ์ของแอลกอฮอล์นั่นเองครับนี่ครับฉีดไปเลยครับ ยุงไม่เข้าใกล้เราอีกนานเลยครับนะมีอายุอยู่ได้นะครับป้องกันยุงอยู่ได้นะครับประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงเลยนะครับและคลิปนี้ถ้าท่านใดมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับในวิธีการไล่ยุงนะครับด้วยการนำตะไคร้นะครับมาหมักไว้ประมาณหนึ่งคืนควบคู่กับในการใช้แอลกอฮอล์เป็นส่วนผสมนะครับฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้เลยครับและผมว่าทุกท่านนะครับจะปราศจากยุงนะครับที่จะเข้ามากัดเรานะครับยิ่งตอนนี้เป็นหน้าฝนนะครับยุงลายระบาดมากเลยครับ ยุงลายนะครับเป็นพาหะในการนำเชื้อโรคอย่างเช่นนะครับโรคไข้เลือดออกนะครับถ้าใครเป็นแล้วอันตรายมากนะครับนี่ครับเราทำน้ำยาขึ้นใช้เองแบบง่ายๆครับฉีดพ่นไปเลยครับตามเนื้อตามตัวของเรานะครับตามเสื้อผ้าก็เลยครับนี่ไม่มีกลิ่นเหม็นนะครับนี่ฉีดพ่นไปเลยครับ นี่ครับง่ายๆเลยครับนะมีอายุอยู่ได้นะครับประมาณสองชั่วโมงนะครับและคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องวิชัย p.channel นะครับจะนำเสนอสิ่งดีๆและได้ประโยชน์อยู่เป็นประจำเลยครับอย่างคลิปนี้นะครับผมมาแนะนำนะครับวิธีการทำน้ำยาในการไล่ยุงนะครับด้วยตะไคร้และแอลกอฮอล์ผสมกันนะครับหมักไว้หนึ่งคืนเราจะได้ยาไล่ยุงแบบนี้เลยครับเราทำขึ้นใช้เองแบบง่ายๆยุงหายอย่างไวเลยครับ นี่ครับฉีดพ่นไปตามตัวเลยครับนี่ ป้องกันยุงได้สองชั่วโมงนะครับ